สวัสดีครับวันนี้ผม Best leo นะฮะวันนี้ผมจะมาสอนการทำ modify รถนะฮะด้วยโปรแกรม ZModeler 2 นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรม ZModeler ก่อนนะฮะ แล้วก็ไฟล์รถที่เราจะทำการ modify นะฮะ ผมจะทำ Z Z เอ้ Zoomer X นะฮะล้อโตนะฮะ ถ้าเอาล้อโตเลยนะฮะล้อใหญ่ๆเลยนะฮะก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรม ZModeler 2 ก่อนนะฮะ เราเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะ เรามันเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะทำยังไงนะฮะ แล้วกดตรงนี้นะฮะ ไอตัวเนี้ย import นะฮะ แล้วเราก็เข้าไปในไฟล์รถที่เราเซฟไว้นะ ผมจะ modify Zoomer X นะฮะ นี่นะฮะ Zoomer X เป็นอย่างนี้นะผมจะทำ ล้อให้มันใหญ่นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องแยกท่อก่อนมานะฮะ เราคลิกที่ modify นะครับ ผม จะบอกเครื่องมือในการใช้นะฮะ modify move เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขยับนะฮะ ผมรู้แค่3ตัวผมจะบอกแค่3ตัวเพราะผมรู้แค่นั้นนะฮะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขยับขยับในนี้ไม่ได้นะฮะ นี่นะขยับในนี้ไม่ได้เราต้องขยับข้างนอกนะ นี่ขยับไอ้พวก3มิติหรือไอ้ที่มันอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องขยับอย่างนี้นะ แล้ว อันที่สองนะฮะ โรทาที่หรืออะไรนั่นแหละเป็นเครื่องมือในการหมุนนะฮะ อันที่สามนะฮะเป็นเครื่องมือในการย่อขยายนะฮะ ก่อนอื่นเราต้อง ลบทำการลบ ล้อก่อนนะผมจะมา modify แล้วเราคลิกขวาที่เครื่องนะ และ unlink นะฮะ โชคเราก็ไม่ต้องการนะเรา delete ไปเลยนะ unlink เลยนะฮะ เดี๋ยวผมทำ กดที่ไฟล์นะการเรียกพวกที่เราเซฟไว้นะไม่อะไรนะ เมกาแล้วก็ ล้อโตนะ แล้วกดเอานะ ถ้าคุณเปลี่ยนอะไรชิ้นหนึ่งเป็นคุณก็เปลี่ยนเป็นทั้งคันเลยครับ เป็นไงเห็นไหมฮะ ล้อมันใหญ่มากเลยนะ ทำยังไงให้มันขยับเข้าไปได้นะ เดี๋ยวผมทำการ ทำให้ล้อมันเล็กก่อนนะฮะ เราก็คลิกที่ back นะฮะเพื่อจะขยับล้อให้เข้ามานะฮะ เราเล็งให้ดีๆนะฮะ เห็นไหมว่ามันติดนะฮะ แล้วก็ ย่อให้มันเล็กลง นี่ฮะเราก็ได้ล้อแล้วฮะ และทำการ ขยับมันนะ ล้อใหญ่มากนะ ต่อไปเรา เรื่องท่อนะ ยัดไปเลยนะฮะ แค่นี้ก็เนียนแล้วนะฮะ แค่นี้ก็เนียนแล้วครับ ก่อนอื่น สีนะฮะผมจะมาสอนการลงสีด้วยนะฮะ ผมขอจบคลิปแรกเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว part 2ผมจะมาสอนการทำสีนะฮะ อันนี้ผมจะมาสอนคร่าวๆเฉยๆนะฮะคุณเอาไปทำกันเองนะฮะ ผมจะมาสอนคร่าวๆเฉยๆนะฮะ ส่วน part นี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ